เออ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะไปเดินสัมภาษณ์ว่าคนไหนได้ติดตามเราบ้างอ่า ไป ถ้าใครติดตาม
อืม
มีของขวัญให้ อ่า ไปกันเลย
อ๋อ
อ่า สวัสดีครับน้อง
เอาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อ่า น้องแต่ถ้าพี่จะชวนน้องอ่าเล่นกิจกรรมกับพี่อ่ะจะเล่นไหม
โอ้ได้ครับพี่แบบผมติดตามพี่มานานแล้ว
แล้วก่อนอื่นเลยว่า น้องได้รู้รู้จักรู้จักพี่ไหม
รู้จักครับพี่ติดตามอยู่
อ่า อ่า พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่อพี่พรครับ
อ๋อ
เขาทำยูทูบอยู่ครับแล้วก็ TikTok เนี่ยแบบว่าติดตามก็ได้ครับในช่องทาง YouTube TikTok Instagram Facebook โอ้ ไอ จี มีหลายช่องติดตามเลยครับพี่ก็ติดตามก็ได้ครับชื่อพี่พรครับพี่
อ๋อ งั้นน้องเป็นคนแรกที่
อุ้ยคนแรกแล้วครับ
ที่ ที่
เออ
ดีใจจังเลย
ที่เป็นคนโชคดีวันนี้
อุ้ยไม่น่าเชื่อ
ที่มีของขวัญมาให้นะวันนี้เออ
รู้ของขวัญด้วยนะครับของขวัญเลยครับพี่
เดี๋ยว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 พี่พาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจใจผมเต้นตุบตับเลย
น้องอยากได้อะไร
อ่าไหนไหนไหนขอดูหน่อยว่าติดตามพี่ไหม
ผมไม่ได้โทรศัพท์
อ้าว อย่างนี้มันได้เหรอวะ
ได้ครับพี่ผมติดตามพี่มานานนะครับ
เหรอ
ครับผมติดตามพี่เนี่ยเขาชื่อพี่พรครับ
อ่า พี่พี่มีของขวัญให้พี่ให้หนึ่งพันบาท
อุ้ย
อุ้ยจริง นี่นี่พี่เตรียมตังมา
ขอบคุณมากครับ
พี่พี่พี่เตรียมตังมา อ่าสักพักแล้ว
พูดดัง ๆหน่อย
พี่ให้ไปเลยหนึ่งพันบาทจากสอง
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่โอ้โหโคตรดีใจเลยไม่เคยเจออะไรอย่างนี้ครับผมไม่เคยเจอเลยพี่อุ้ยเฮียอะไรเนี่ย
อ่า
จะเอาเฮียอะไรไม่กูไอ้ห่า แม่งหลอกลวง